สวัสดีพบกับ SaleJoychanel อยู่แล้วนะคะ หรือเพจ SaleJoyมิตซูป้ายแดงโปรสุดคุ้มค่ะ วันนี้จอยก็มี Xpander นะคะ เป็นตัว GT สีเทาดำ ราคา 895,000 บาท ถ้าเป็นสีขาวมุกนะคะ บวกเพิ่ม 10,000 บาทนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปดูว่ารถคันนี้เขาได้มีการตกแต่งยังไงกันบ้างนะคะ เพราะคันนี้นะคะ ก็เป็นคันที่ 2 ของจอย ที่รถคันนี้เขาได้มีการติดกล้อง 360 องศานะคะ แต่ก่อนจะไปดูนะคะ ว่ารถคันนี้แต่งอะไรบ้าง ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยว่ารถคันนี้เขาแต่งอะไรกันบ้างจ้าไปกันเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ว่ามีแถมอะไรบ้างนะคะ ก็เริ่มจากนี่เลยค่ะโลโก้ Xpander นะคะคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นโลโก้สีดำอะคริลิกแบบนี้นะคะ เพื่อเข้ากับสีตัวรถค่ะ ปกติลูกค้าก็จะเห็นเป็นสีโครเมียมเนาะเพื่อตัดกับสีเทานะ แต่คราวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำจ้า ถัดมานะคะ กระจังหน้านะคะ อันนี้เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็จะมีโลโก้สีแดงให้แบบนี้นะคะ อันนี้เรียกว่ากระจังหน้าทรง X ผ่านนะคะ แถมให้ด้วยจ้า ถัดมานะคะ อันนี้ที่ลูกค้าเห็นมุมกล้องด้านหน้าของกล้อง 360 องศานะคะ อันนี้แถมให้ด้วย ถัดมาก็จะเป็นหลอดไฟหน้า LED อันนี้แถมให้ด้วยนะคะ ก็เพิ่มความสว่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ เพราะลูกค้าชอบบอกว่าไฟอันเดิมไม่สว่าง อันนี้ก็แถมให้ในโปรด้วยจ้าไฟหน้า LED จะบอกว่าไฟหน้าอันนี้นะคะ รับประกันทุกมิตซูเลยนะคะ เข้าศูนย์ได้เลย และต่อมานะคะก็จะเป็นคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกรับเป็นชุดแต่งลายเนคเตอร์นะคะ ก็จะมีตกแต่งด้วยแถบสีแดงขลิบๆนี้ด้านมุมของรถนะคะ แล้วก็จะมีไฟ daylight ให้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะคะ ว่าแถมอะไรบ้างจ้า และในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีฟิล์มเซรามิกนะคะ แถมให้ด้วยลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ ว่าจะติดกี่เปอร์เซ็นต์จ้า ฟิล์มของเรารับประกัน 7 ปีเลยนะจ๊ะถัดมานะคะก็จะเป็นคิ้วกันสั่นประตู อันนี้แถมให้ทั้ง 4 บานเลยนะ และเบ้ากันรอยมือจับ Kevlar นะคะ อันนี้แถมให้ด้วยนะคะ เพื่อกันรอยขีดข่วนค่ะ เบ้าเราของเรามีหลายแบบนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้จ้ะว่าจะเบ้าแบบไหนนะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างนะคะ เป็นลายเนคเตอร์เนาะก็จะมีตกแต่งด้วยแถบสีแดงเล็ก ๆ แล้วก็จะมีโลโก้เนสเตอร์ให้ด้วยจ้า เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันนะคะว่าแถมอะไรบ้าง และส่วนด้านท้ายของรถนะคะ ก็จะมีในส่วนของของแถมเนาะก็จะมีที่ลูกค้าเห็นนะคะ นูนๆแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่ามุมกล้อง 360 องศานะคะ ยื่นมาเนี่ยค่ะ ก็คือสามารถมองภาพได้รอบคันเลยนะคะ ถ้าเป็นตัวกล้อง 360 องศาเนาะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่งนะคะ ในส่วนของด้านหลังของลายนิกเตอร์ก็จะมีอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบท่อคู่นะคะ เป็นแบบกลม และจะมีเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดอันนี้แถมให้ด้วยนะจ๊ะเพื่อความปลอดภัยนะจ๊ะในโปร 29,000 นี้นะคะจอยก็ได้แถมฝาชาร์จไฟฟ้าให้ด้วยจ้า นี่เลยค่ะ ก็สะดวกสบายสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ก็สามารถเตะเปิดได้เวลาซื้อของเยอะๆนะคะ สะดวกสบายมากขึ้นเลยจ้าถาดท้ายนะคะ ก็ได้แถมเพิ่มเติมให้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวดูภาพแดงกันนะคะ ว่าแถมอะไรบ้างจากในโปร 29,000 และส่วนภายในของรถนะคะ ที่แถมเพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของ scuff plate กันรอยอันนี้แถมให้นะคะเป็นแบบ 2 ชั้นนะคะ กล้องบันทึกหน้ารถก็แถมให้ด้วยนะจ๊ะ และที่ลูกค้าเห็นเนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะคะ มาพร้อมจอกลางขนาด 12 นิ้วแถมให้เพิ่มเติมด้วยนะจ๊ะ หน้าจอก็สามารถเชื่อมต่อ hotspot นะคะ ก็สามารถเล่น YouTube อะไรพวกนี้ได้เลย USB fast charge ก็แถมให้ด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญเลยนะคะเบาะของเขานะคะ Xpander ตัวนี้เป็นเบาะซับความร้อนนะจ๊ะ ก็จะร้อนน้อยกว่าเบาะปกติทั่วไปจ้า ของแถมภายในนะคะ ก็จะมีประมาณนี้จ้ะพี่ๆจ๋า ก็เดี๋ยวไปเจอท้ายคลิปกันนะคะว่าแถมอะไรบ้างจ้า หลังจากที่จอยนะคะพาไปชมรถคันนี้นะคะ ว่าเขาได้มีแต่งยังไงกันบ้างนะคะคันนี้นะคะจะบอกว่าแต่งจัดเต็มสุดๆไปเลย ก็คือกระจังหน้าก็มีให้นะคะ ชุดแต่งรอบคันก็มีให้ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ แต่เพิ่มเติมก็จะมีกล้อง360องศา อันนี้เป็นครั้งที่2ของจอยที่จะมีการรีวิวกล้องนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ถ้าอยากได้แต่งจัดเต็มแบบนี้นะคะเราทำโปรตอนนี้ดาว 29,000 บาท ได้แต่งตามนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะดาวสูงกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็จะบอกว่าดอกเบี้ยปรับขึ้นมากกว่าเดิมจากปีที่แล้ว 90 สตางค์เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้รถใหม่นะคะ ตอนนี้ต้องรีบจัดไฟแนนซ์เลยค่ะ ก็เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะ ต้องการแต่งแบบไหนนะคะ ก็ทักมาหาจอได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครด่วนนะคะโทรหาจอได้ที่เบอร์ 080 นะคะ 9205356 นะจ๊ะ เดี๋ยวจอจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ย้ำนะคะว่าก่อนจากกันไป รถทุกคันนะคะ จากบริษัทสุธรมอเตอร์ ไม่มีป้ายแดงปลอมนะคะ ใช้ป้ายแดงของแท้เท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.